สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม สี่ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่ไม่มีเวลาให้อาหารสุนัขด้วยเครื่องให้อาหารสุนัขอัตโนมัติค่ะ ค่ะที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากในปัจจุบัน บางกลุ่มนิยมเลี้ยงสัตว์ในบ้าน แต่ต้องทำงานไกลบ้านเป็นเวลานานทำให้ไม่มีเวลาให้อาหารสัตว์เลี้ยงทำให้สัตว์เลี้ยงกินอาหารไม่ตรงเวลา อาจส่งผลให้สัตว์เลี้ยงเกิดนิสัยก้าวร้าว และทำร้ายเจ้าของได้ในที่สุดค่ะ ผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะประดิษฐ์เครื่องให้อาหารสุนัขอัตโนมัติ และผู้จัดทำคาดว่า เครื่องให้อาหารสุนัขอัตโนมัติอาจมีประโยชน์ และช่วยประหยัดเวลาในการให้อาหารสุนัขได้ค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อประหยัดเวลาให้อาหารสุนัข สอง ได้เครื่องให้อาหารสุนัขอัตโนมัติ สาม เพื่อฝึกปฏิบัติการใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมในการสร้างเครื่องให้อาหารสุนัขอัตโนมัติ วัสดุและอุปกรณ์ รางถ่าน มอเตอร์ ไม้ขึ้นโครงโมเดล สายไฟต่อวงจร ไขควง ตะปู ไม้อัด กรรไกรตัดกิ่งไม้ กาวติดไม้ ไอ พี เอส ที คอมพิวเตอร์ เกลียวหมุน
ส่วนการออกแบบชิ้นงานนะคะ ตัวฐานเราใช้ไม้ขึ้นโครงค่ะ แล้วก็ต่อด้วยมอเตอร์ ต่อด้วยฐาน ไอ พี เอส ที ต่อด้วยเกลียวหมุน แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นภาชนะค่ะ แล้วก็ใส่อาหารเม็ดเข้าไปข้างบนค่ะ ผังงานการสร้างชิ้นงาน หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการวิเคราะห์ปัญหา ต่อด้วยการวางแผนการทำงาน ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ออกแบบร่างชิ้นงาน และก็สร้างชิ้นงานขึ้นมาค่ะ ถ้าชิ้นงานมีปัญหาให้ปรับปรุงแก้ไข ถ้าชิ้นงานไม่มีปัญหาให้นำมาทดสอบชิ้นงาน แล้วก็จัดทำเสนอค่ะ รายการวัสดุอุปกรณ์ แผงควบคุม ไอ พี เอส ที จำนวนหนึ่ง ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท รางถ่าน จำนวนหนึ่ง ราคา ห้าสิบ บาท มอเตอร์ จำนวนหนึ่ง ราคา เจ็ดสิบ บาท สายไฟต่อวงจร จำนวนสาม ราคา ยี่สิบห้า บาท ไม้ขึ้นโครงโมเดล จำนวนหนึ่ง ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เกลียวหมุน จำนวนหนึ่ง ราคา ยี่สิบห้า บาท สีตกแต่ง จำนวนหนึ่ง ราคา เจ็ดสิบ บาท ของตกแต่งอื่นๆ จำนวนหนึ่ง ราคา สามสิบ บาท รวมงบประมาณทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ
ครับในส่วนของขั้นตอนการจัดทำนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะนำในส่วนของไม้ที่เราจะนำมาขึ้นโครงโมเดล หรือว่าขึ้นโครงตัวชิ้นงานที่เราจะสร้างนะครับ จากนั้นนะครับก็นำไม้นะครับมาเขียนแบบที่เราจะตัดออกมาเพื่อนำมาต่อนะครับ หลังจากที่ตัดมาแล้วเนี่ยครับ เราก็จะนำมาต่อโดยใช้กาวร้อนนะครับ แล้วก็จัดรูปทรงให้เป็นรูปทรงตามที่เราต้องการนะครับผม ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำกระดาษที่เป็นตัดเป็นฝอยๆนะครับ ไปแปะไว้นะครับ เพื่อกันอาหารไหลออกมาเกินจำนวนครับผม
สรุปผลการทดสอบนะคะ เครื่องให้อาหารสุนัขอัตโนมัติที่สร้างขึ้น สามารถแก้ปัญหาเจ้าของที่ละเลยการให้อาหาร ซึ่งทำให้เกิดปัญหาต่างๆที่ตามมา เครื่องให้อาหารของเรานะคะ สามารถแก้ปัญหา และช่วยประหยัดเวลาในการให้อาหารสุนัขได้ค่ะ วิเคราะห์ผลนะคะ เครื่องให้อาหารสุนัขอัตโนมัติที่สร้างขึ้นช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเจ้าของค่ะ ข้อเสนอแนะ กำหนดเวลาให้อาหารสุนัข และสร้างโครงให้แข็งแรง สวยงาม และทนทานกว่าเดิมค่ะ พวกเรากลุ่มสี่ขอขอบคุณค่ะ